ครับ อันนี้ก็คือ เป็น ตัวมอเตอร์ของประตูรั้วไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับ เอ่อ เรียกว่าประตูรั้วไฟฟ้ารีโมทแล้วกันนะครับ ก็นอกจากใช้รีโมทกดแล้วเนี่ย จริงๆเนี่ย ตัววงจรมันเนี่ยยังสามารถที่จะใช้ สวิตช์ได้ด้วยนะครับ เราสังเกตตรงที่เขียนว่า key ตรงนี้นะครับ มันจะมี open ก็คือ โอ พี close ซี แอล แล้วก็ stop ก็คือ เอส ที พี นะครับ ตรงวันเนี่ยผมไม่แน่ใจมันคืออะไรนะ แล้วก็ตรง in อาร์ เอฟ เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร แต่ว่าตัว com เนี่ยคือ common นะครับ คือขาร่วมของทุกอย่าง เรามองว่า โอ พี close แล้วก็ stop เนี่ยมันเป็นสวิตช์สามตัวนะครับ เราสามารถที่จะเอาขา common เนี่ยกับขา open เนี่ยนะครับ เนี่ย มาช็อตหากันอย่างนี้ ก็จะทำการเปิดนะครับ ถ้าเกิดไป stop ก่อนนะ open close stop ก็จะหยุดนะครับ stop close อืม close นะครับ อันนี้ close แล้วก็ stop นะครับ ก็จะหยุดนะครับ ฉะนั้นเราสามารถต่อสวิตช์แยก Open Close Stop มาติดไว้ที่เครื่องได้ ก็จะสามารถควบคุม การเปิดปิดประตูได้โดยที่ไม่ต้องใช้รีโมทนะครับ